ทำไมมือมันสั้นๆวะเนี่ย ปรับ nerf ระยะเหรอ ใช่เหรอ ที่ทำไมมันสั้นเนี่ย ดูดิ
I'll give it
An enemy has been defeated.
one cycle.
เหรอ แฟดโหดยังไงเหรอครับ patch นี้แฟดปรับมาใหม่นะครับ คือ The Flash เขาเรียกว่าไงอ่ะ The Flash patch นี้ปรับมาให้ต
To Arena of Valor.
ี creep ป่าดีขึ้นนะครับ ก็คือโบนัส damage creep ป่า สวัสดี ขอบคุณธนพลด้วยนะครับสำหรับ 99 ดวงด้วย สวัสดีครับ
Prepare to engage.
แฟดเลนเล่นได้ใช่ไหมเล่นได้ครับ แฟดเลนก็ยังเล่นได้อยู่ครับผม
I must protect everyone I love.
มันปรับมาเหมือนจะเอาให้เข้าป่าเลยเนาะ The Flash อะ มันปรับมาเป็น assassin ด้วย
I gotta run.
เริ่มบนจบล่างนะครับ
Keep an eye on the enemy Sage Golem.
อุ้ยเกือบ ไม่ได้เจอกันนานเป็นยังไงบ้างสบายดีครับผม ยังสบายดีนะครับ
Where in the Speed Force are we?
I'm from เวียดนาม สวัสดีครับผม เฮ้ย
How many fingers?
โดนลัดเลสเหรอเนี่ย ใช่ โดนคิกซี่ลัดเลส น่าจะโดนดึงพอดี โอ้โอ รอดปะรอดได้สวยอยู่นะครับผม เอ้าอีกโดนดึง
Hey,
First blood.
over here.
ไม่สี่ว่ะ คือถ้าเราสี่เราจะเล่นได้เยอะมากเลย
Get up to speed.
Advance on the enemy ground. Retreat!
An ally has been defeated.
How many fingers?
An enemy has been defeated.
อยู่ไหน
Rally!
คือตอนนี้ต้องเดาว่ามันอยู่ไหน
I'll give it my all.
โอเคครับ
Here they come.
ที่อยู่กลางครับ
I gotta run.
เจ็บจัดจัดเจ็บจัดจัด ระวังครับผม ถอยก่อนนะครับผม
Retreat!
สวัสดีพี่พลอยด้วยครับ สวัสดีอย่ามาทัชด้วยครับผม meta ใหม่ mage ปรับไปเป็น carry mage ปรับไปเป็นแอร์ครับ
An ally has been defeated.
งงเหมือนกัน
Where in the Speed Force are we?
เฮ้ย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 ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย
An enemy has been defeated.
One cyclone coming right up.
ไม่ได้ว่ะ
Hey, over here.
An ally has been defeated.
Retreat!
เดี๋ยวเดี๋ยว
I must protect everyone I love.
วิกเตอร์อยู่ L ซ้าย รีบหนีครับ ลงล่างไปช่วยเพื่อนก่อน
I'll give it my all. Dial it up to 11.
Our Sage Golem has not respawned.
You have defeated an enemy.
ไม่ได้นับฟิกไว โอนะเมื่อกี้
Here they come.
ก็เลยต้องฟิกเล่น โอ้ทำไมกระตุกจังอะ เพื่อน
How many fingers?
ทำไมกระตุกอะ
Get up to speed.
ทำไมกระตุกอะกระตุกไหมครับ
I gotta run.
แย่ละ มือถือไม่ไหวแล้วเนี่ย มือถือบอกว่ารับแพทใหม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ทำไมมันกระตุกแปลกๆ
Can't be late.
ฉี่อยู่ปะเนี่ย ฉี่ผักสามปักเข้าไปเนี่ย
Hey, over here.
ไม่ผมรู้สึกว่าบัตร The Flash มันสั้นลงวะเนี่ย มือมันสั้นลงเหมือนมือมันไม่ถึงยังไงชอบกล ทำไมวะเนี่ย
I'll give it my all. One cyclone coming right up.
An ally has been defeated.
เนี่ยมือ The Flash ทำไมมันสั้นนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate!
Get up to speed.
An enemy has been defeated.
ใช้ iPhone 8 Plus ครับทำไมมือมันสั้นๆวะเนี่ย ดูดิ ปรับ nerf ระยะเหรอ ใช่เหรอ ที่ทำไมมันสั้นเนี่ย ดูดิ
Tower has been destroyed.
แอนิเมชันมัน bug ปะเนี่ย ปกติ The Flash มือมันต้องยาวๆหน่อยทำไมมันต่อยแค่ใกล้ๆวะเนี่ย
Here they come.
โหย bug จัดเลย ไอเนี้ยถือว่า nerf มาก
I
เลยนะ ถ้าสมมติมันปรับระยะ
gotta run.
อ่ะหลบไปหนึ่งทีก็ดูดิ ต้องเอาเข้าแทบจะติดตัว ผมก็ว่าทำไมมันต่อยยากๆวะเกมนี้ เออ มันสั้นลงแบบสั้นลงครึ่งนึงอ่ะ ดูดิ โคตร อ๋อไอปวดหัว ถ้าในแข่งใช้ 11 Pro Max มั้งครับผม
I must protect everyone I love.
แต่ว่า มัน stream ไม่เต็มหน้าจอก็เลยมาใช้8 พัน
How many fingers?
12 Pro Max ดูได้ครับผม เดี๋ยวลองไปสืบข้อมูลดูก่อน ได้เล่นแล้วอย่างเงี้ย ได้เล่นแล้ว ได้เล่นแล้ว
I'll give it.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
กำปั้นอย่างสั้นเลยบ้าเอ้ย
Onslaught.
ไม่ อันนี้ผมพูดจริงเพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่น The Flash มากเลยนะ คือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่น The Flash มากๆเลย แล้วผมรู้ว่าระยะมันเป็นยังไงอ่ะ แต่คืออันนี้มันสั้นมากอ่ะ มันต้องแทบจะชิดตัวถึงจะโดนอ่ะ เนี่ยปกติเนี่ย The Flash ถึงนะไอเนี่ย อย่างเงี้ย
Where in the Speed Force are we?
เนี่ยดูระยะดิ ระยะใน skill มันแต่กับ
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยอ่ะเนี่ย
Here they come.
ดูดิเห็นปะ
An ally has been defeated.
มันหลอกลวงอ่ะระยะ skill มันหลอกลวงอ่ะ อันเนี้ย อันนี้ต้องถึงใช่ปะ เฮ้ย ถึงว่ะ
Your team has destroyed a tower.
Team has destroyed a tower.
ยืมมือไม่น่าพี่มาร์คเดียว
I gotta run.
จริงๆผมสัมผัสได้อะแบบ สัมผัสได้จริงๆว่ามันสั้นอะ
An ally has been defeated.
Here they come.
An enemy has been defeated.
How many fingers?
เดี๋ยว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 
An ally has been defeated.
เดี๋ยว
Hey, over here.
ผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ คือ
Can't be late.
มันน่าจะใช่นะ
Get up to speed. Here they come.
Advance on the enemy.
มันสั้นเกิน ไปอะผม
I'll give it my all.
รู้สึกอะ
An ally has been defeated.
เนี่ยเหมือนผมมาลองดูแล้วเนี่ยเทสให้ อันนี้ระยะถึงนะ
An enemy has been defeated.
เห็นปะไม่ถึง ระยะมันหลอกลวงปกติมันถึงถ้าเดแฟตอะเนี่ย อะ
Your tower has been destroyed.
ปกติมันคือแบบ มันถึงอะ
Where in the Speed Force are we?
อันนี้คือแม่งสั้นแบบสั้นมากอะ แล้วเหมือนหมัดสุดท้ายแม่ง ลองไปเล่นดูกันครับผม
How many fingers?
เข้าตรงนั้นไม่ได้นะ
I must protect everyone I love.
ผมหลีกแล้วพี่พาพี่มอสออกไปกำลังกายหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
มอสก็ออกอยู่นะ เคยคุยกับมอสมอสก็ออกกำลังกายอยู่นะครับผม
Here they come.
ผมรู้สึกว่ามัน nerf อะเนี่ย nerf อะปกติอะมันถึงอะ เนี่ยเดี๋ยวเห็นป่ะไม่ถึง
How many fingers?
มันไม่ถึงอะตอนนี้มันไม่ถึงแล้วอะ
Can't be late. Hey,
ไปแล้วครับผม
over here.
ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ
An ally has been defeated.
วิ
Enemy double kill.
I gotta run. Get up to speed. Ah.
เขาไปเอาของนะ เราทำอะไรไม่ได้ครับ
Hey, over here.
Dial it up to 11.
Retreat!
ถอยก็จ้าเล่นสุดแล้วนะ
Dragon has been summoned.
Get up to speed.
ไวโอมันฟิกนะครับ14 นาที
An enemy has been defeated.
4 นาทีฟิกไวโอเนี่ยครั้งหน้าผมจะฆ่าไวโอได้
Your team has destroyed a tower.
แต่ตอนนี้ต้องปล่อยให้มันใช้ไปก่อนเพราะว่าผมตามมัน ไม่ทันอยู่แล้ว
I'll give it my all.
Ultimate is not ready.
Get up to speed. I must protect everyone I love. How many fingers? Hey, over here.
ผมแค่รู้สึกว่ามันสั้นลงเฉยๆครับ แบบสั้นลงแบบมีอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะ
I got Ah. Get up to speed.
มันมีผลอยู่ครับ The Flash มันเป็นตัวหนึ่งที่แบบถ้าระยะมันไกลขึ้นมันเล่นได้เยอะขึ้นครับ
An enemy has been defeated.
Hey, over here. Can't be late.
14โหไวโอมีฟิกพอดี
Slayer has not respawned.
อันนี้คือไวโอมีฟิกพอดีนะเล่นไม่ได้นะครับ
I'll give it my all.
ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละคือก็ฟิกไวโอออกอะไรเงี้ยแต่คือแบบมันก็ช้าลงไปอีกแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราบีบเอาของก็ได้ครับ
Slayer has not respawned.
Here they come. I must protect everyone I love.
Slayer has not respawned.
The Flash มันเป็นโอ้โหเงินหนึ่งว่ะ <laughs> The Flash มันเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ minion ไวอยู่แล้วนะครับ The Flash มันเล่นได้เยอะครับผม
I gotta run.
I need backup.
Ah.
Kratos has fallen into the abyss.
How many fingers?
Been defeated.
ใจเย็นครับพี่ๆน้องๆครับผม
An ally has been defeated.
Get up to speed.
ใจเย็นครับพี่น้องครับผม
Here they come.
An enemy has been defeated.
One cycle.
รอระยะเวลา เล่นก่อนครับผม
Come on, you're embarrassing both of us.
Bloodbath! Your team has destroyed a tower.
And they're off.
Double kill.
อ้าวต่อยไม่ถึง
An enemy has been
ระยะไม่ถึง
Victory!
ใช่บัตรสุดท้ายมันสั้นลงมากครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆไง แบบมันแปลกตรงที่อันสุดท้ายมันสั้นน่ะ มันสั้นมากเลยอะ บางครั้งผู้พัฒนาจะมีการแอบบัฟหรือนับตัวละครไม่โอกาสบางทีแฟดอาจจะทั้งแนวทั้งวับ ใช่ใช่ใช่มันมีโอกาสเยอะ
Come on, I'll race you for it.
อยู่ครับผม มันแปลกมากเลยอะ คือถ้าใครดูผมก็จะรู้ว่าผมเล่น The Flash เยอะเพราะว่าผมชอบเล่นใช่ไหมครับ แต่สัมผัสหรือว่า feeling ที่ได้เมื่อกี้คือแม่งแบบ น่าจะโดน nerf มาแล้วจริงผมรู้สึกว่ามันโดน nerf มา